อ่ะเดี๋ยวหมักไก่กันก่อนเนาะ มีอะไรบ้าง โรยเกลือ ก็ พริกไทย ก็ทำ แป้ง แป้งทอดกรอบ อ่ะส่วนผสมในการทำข้าวผัดอเมริกันนะคะ ก็มีข้าวสวย ลูกเกด ข้าวโพด หอม หัวใหญ่หั่น แฮมกับไส้กรอกเราทอดไว้แล้วเนาะ ไข่ดาวก็ทอดไว้แล้ว แครอทหั่น ถั่วลันเตา ไก่ทอดเราก็ทอดไว้แล้ว แล้วก็มี เดี๋ยวทอดเราใช้เนยเนาะ เครื่องปรุงมี ซอสมะเขือเทศ เกลือแล้วก็น้ำตาล